อุ๊ย แอฟทักษอร เคลื่อนไหวกลางไอจีนัทมีเรีย หลังได้ฟังคำพูดลูกผู้ชายเต๋าสมชาย ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วแต่มิตรภาพยังคงสวยงามเสมอสำหรับนัทมีเรียกับเต๋าสมชาย ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนก็มักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่ตลอด พาครอบครัวไปเจอกัน แถมยังสนิทสนมกันมากอีกด้วย และเมื่อไม่นานมานี้ นัทได้ออกมาเผยคลิปพูดคุยกับน้องสุขใจ ลูกชายคนเล็กของเต๋า ในช่วงหนึ่งน้องสุขใจเล่าให้ทางนัทฟัง ที่มีเพื่อนมาถามว่าทำไมเลิกกับพ่อ พี่นัทครับ วันนี้ผมไปโรงเรียน เพื่อนที่โรงเรียนถามผมว่ายูทำไมพ่อยูถึงเลิกกับแฟนเก่า ผมเลยตอบไปว่าให้ไปฟังเพลงรักไม่ช่วยอะไร เดี๋ยวรู้หมดเลย ทางด้านนัทก็กอดน้องสุขใจพร้อมถามกลับว่าจริงเหรอ แล้วฟังรู้เรื่องไหม น้องสุขใจก็ตอบกลับมาว่ารู้เรื่องครับ ซึ่งคลิปนี้ถูกโพสต์ไปก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์กันมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือแอฟทักษอรโผล่คอมเมนต์ว่าคลิปน่ารักจังค่ะ เอ็นดูตอนท้าย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ชวนยิ้ม